Cái này để trong xe đi.
นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ คนขึ้นนะครับ แล้วก็เอาของขึ้นหลังคารถด้วย
Đây này, ông Trung đứng lên đây này, để dưới này cho mấy bà này mà đi đây ông tiếp theo lên. Đấy, ông thẳng lên đấy đi, khỏi dây giờ. Dây nó lâu. À, xong xong cô này đi.
Anh đi ra sao anh chụp đấy. Nặng con này.
Hai ba lên.
กูคิดว่าใช่ว่ะ มันมีความพยายามมากเลย มึงไม่เห็นเหรอที่เขา ลากเอาของใหญ่ขึ้นภูเขาอะ สุดยอด มันนวดยังไงนะ สุดยอดเลยวะ สามารถเอาของชิ้นใหญ่ขึ้นไปได้นะครับก็ โอ้ดูดิคนเต็มรถอย่างเงี้ยทุกวันนะโคตรกำไรเลยนะ
ชุมไปอ่ะ
นี่ครับก็กดเรียบร้อยแล้วนะครับ
Bảo đi chỗ này là ông đi theo đấy. Đấy.
กดเรียบร้อยเสร็จก็เตรียมตัวแยกย้ายครับแล้วก็ ไปกันต่อ